ครับท่านผู้ชมครับผมดรกรสุขเกษมนะครับ วันนี้ก็มาตัดแต่ง ฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือนะครับ ต้นที่ปลูกนี้อายุได้ประมาณปี
เมืองกรุงต้องมา
นิดๆนะครับ ถูกน้ำท่วม ก็มีการตัดแต่ง
โบยบิน
เพื่อเร่ง
คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา
ให้ลูกใหญ่ ช่วงก่อนตัดแต่งตัดยอดเพื่อให้ออกดอก
เพื่อชีวิต
นะครับ
พลิกพื้นแผ่นดินของเรา
นี่นะครับ ฝรั่งไส้แดงกำลัง
ชีวิตแบบเก่า
เป็นดอก
ไม่หวนคืน
ครั้งที่แล้วเราก็
สี
มีการตัดแต่ง ยอด นะครับตัดยอดแบบนี้
อะไรอยู่
เร่ง
คน งาม
ให้ออกดอก
ดอกตะกอนเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด
ออกดอกแล้ว
ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
การตัดแต่งฝรั่งให้ลูกใหญ่ เราก็ มีการตัดแต่งภายในทรงพุ่ม
นั้นมีของดี
ให้ต้นมี
ข้าวปลาที่มี
ความโปร่ง
เลี้ยงชีวิตกันได้
จะได้ไม่มีโรคแมลงมาอาศัยนะครับ และ
ไม่เคยอดอยาก
ไม่แย่งอาหาร
ลำบากอยากแคลน
ใบที่อยู่ในทรงพุ่มจะแย่งอาหารนะครับ
ไกลเกษตรช่วยคน
นี่นะครับ
หลุดพ้นด้วยการ
ฝรั่งไส้แดงกำลังติด
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีตบทใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
ตัดยอดเพื่อเร่ง นะครับ ให้ดอกออก เห็นไหมครับ ว่า รอยตัด ที่ยอด ดอกก็จะออกมา ดอกออกมาแล้ว ผลผลิตก็เริ่ม อ มองเห็นแล้วนะครับ มีผลออกมา ถ้าสักเหรียญห้า นะครับ เหรียญห้าเหรียญสิบก็จะ ห่อ สร้างรายได้ครับท่านผู้ชมระหว่างที่เรา กำลัง ปลูกทุเรียนอยู่ เราก็ สร้างรายได้ จะได้มีค่าใช้จ่าย นะครับ
กันได้ทุกคน
วันนี้ก็มีการตัดแต่ง
อยาก
ในทรงพุ่มกิ่ง
ลำบากอยากแสนเหลือทน
ที่
ก้าวไกลเกษตรช่วย
ไม่มีประโยชน์นะครับ ในทรงพุ่มเราก็ตัดแต่งทิ้ง
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
จะดู
เกษตรกรใหม่
โล่งนิดนึงนะครับ
ต้องกล้าแกร่ง
ฝรั่งก็เริ่ม
ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย
เป็นลูกละ ถ้าเท่า เหรียญห้าเหรียญสิบ ก็จะ
อดีต
มีการห่อนะครับ
มอบไปทั่วแคว้นแดน
บางส่วนก็เป็นดอก
เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
ฝรั่งไส้แดงนะครับ ถ้าทำออกมาได้ก็ ขายได้ นะครับ ระหว่างทางที่ปลูกทุเรียนก็สามารถสร้าง รายได้เข้ามา ช่วยรายจ่าย ได้บ้างนะครับ เนี่ยนะครับ เรามีการตัดแต่งยอด ไป ครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับท่านผู้ชมตัดแต่งยอด และดอก ก็จะออกมา
ต้องมาคืนถิ่น
และมีการตัดแต่งกิ่งภายใน ทรงพุ่ม
คืนถิ่นกลับมาบ้าน
ช่วย ให้ ผลใหญ่ขึ้นนะครับ
เพื่อชีวิต
ไม่ให้แย่งอาหารกัน และไม่เป็นที่อยู่ของโรคแมลง
ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนชีวิต
เดี๋ยว